สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออ สี่ห้าหกเจ็ดแปดห้าแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาไปหนึ่ง อ่ะ สี่เขาบอกว่าตายอย่าเฉียดนะคะเฉียดตายห้าหกเจ็ดแปดเที่ยวเบาๆ สี่ ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ เดี๋ยวนี้เขาถ้าเราไปเต้นท่ากบแล้วนะ แค่บวกท่าเราก็ไปแล้วเป่าปาก ก็คือท่ากบนั่นเองห้าหกเจ็ดแปดไม่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดกระโดดไป ห้า หกเจ็ดแปดกระโดด ห้าหกเจ็ดแปดอายกหนึ่ง ลำยองอะไรห้าหมีเห่าอะไรน่ะ มันเอาไปเต้นท่ากบนะคะ ห้าหกเจ็ดแปดห้าไปแรงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ากระโดดหนึ่ง สองสามสี่ห้า อ่ะช้าๆมา หนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆถอยนะ หนึ่ง ห้าหกเจ็ดแปดเอาไป สะโพกไป สองสามสี่ห้าอ่าเจ็ด สะโพกไป ห้าหกเจ็ดแปดไปหลังขาตึง ปิดข้อเท้าไว้ เดี๋ยวขาหน้าลง น้ำหนักอยู่ตรงกลาง